เรารักษาสัตว์เกียรติประวัติลำเค็ญเรื่อยมา ไม่ท้อฟันฝ่าสู้รักษาเกียรติของเรา เราสา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ กับสถานีข่าวสพทพิษณุโลกค่ะ
ค่ะช่วงนี้อากาศบ้านเราก็แปรปรวนหนักเลยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ และจากการที่สภาพอากาศแปรปรวนกระทันหัน อาจเป็นเหตุให้สัตว์เกิดความเครียดสุขภาพอ่อนแอภูมิคุ้มกันลดลง มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคระบาดสัตว์ได้ง่าย ทางด้านพลเอกฉัตรชัย สาริกัลยะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้กรมปศุสัตว์ให้คำแนะนำแก่เกษตรกร ให้เกษตรกรจัดเตรียมโรงเรือนวัสดุปูรองและอาหารสัตว์ให้เพียงพอต่อความต้องการของสัตว์ค่ะ
ค่ะ และด้านนายสัตวแพทย์อายุธรินทรานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์ได้ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์เพิ่มเติมดังนี้นะคะ 1. ให้เพิ่มมาตรการในการดูแลสุขภาพสัตว์มากขึ้น 2. จัดเตรียมโรงเรือนเพื่อป้องกันแดดลมฝนและพาหะนำโรคต่างๆ 3. เตรียมพื้นที่อบอุ่นและจัดให้มีวัสดุปูรองคอกเลี้ยงสัตว์ 4. ทำความสะอาดพ่นยาทำลายเชื้อโรคในบริเวณที่เลี้ยงสัตว์โดยรอบ 5. จัดเตรียมอาหารสัตว์หรือพืชอาหารสัตว์ให้เพียงพอและมีคุณภาพนั้นจะช่วยให้สัตว์มีความแข็งแรงทนต่ออากาศหนาวได้ และข้อสุดท้ายนะคะ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคสำหรับในบางโรคกรมปศุสัตว์มีวัคซีนให้บริการแก่เกษตรกร ท่านสามารถไปขอรับวัคซีนได้ที่ปศุสัตว์อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดในพื้นที่ของท่านค่ะเราก็มาเข้าสู่ข่าวการปฏิบัติงานของศูนย์วิจัยการผสมเทียมพิษณุโลกกันต่อเลยค่ะ ในวันที่ 20 มกราคม 2559 ศูนย์วิจัยการผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพพิษณุโลก นำโดยนายสัตวแพทย์ณรงค์เลี้ยงเจริญ ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพิษณุโลก ปฏิบัติงานโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ณ อบต.หินลาดบ้านน้อย ตำบลหินลาด อำเภอวัดโบสถ์ จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายชูชาติกีราแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในการสาธิตการผสมเทียมโคเนื้อ และให้ความรู้ด้านการผสมเทียมแก่เกษตรกรค่ะ
ค่ะแล้วมาดูข่าวการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์ในโคนมกันบ้างนะคะ ในวันที่ 21 และ 22 มกราคม 2559 ศูนย์วิจัยการผสมเทียมพิษณุโลก ร่วมกับหน่วยผสมเทียมสีเทพ และหน่วยมาสเตอร์บูสีเทพ ออกปฏิบัติงานดังนี้ แก้ไขปัญหาระบบสืบพันธุ์จำนวน 5 ฟาร์ม โคนมทั้งสิ้น 23 ตัว ตรวจท้อง 13 ตัว พบว่าท้อง 5 ตัว ไม่ท้อง 8 ตัว ทำการแก้ไขโดยการสอดฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนตามโปรแกรมเหนี่ยวนำการเป็นสัตว์ ล้วงตรวจโคมให้กับสัตว์หลังคลอด 10 ตัว พบรังไข่ไม่สมบูรณ์ 9 ตัว ทำการแก้ไขโดยฉีดวิตามินบำรุงรังไข่ ตรวจพบ CL ที่รังไข่ ทำการแก้ไขโดยฉีด PG เพื่อสลาย CL และฉีดวิตามินบำรุงรังไข่ ตรวจพบการเป็นสัด1ตัวและพบถุงน้ำในรังไข่ ทำการแก้ไขโดยการฉีด PG เพื่อสลายถุงน้ำในรังไข่ และฉีดวิตามินบำรุงรังไข่ ทั้งนี้ศูนย์วิจัยการผสมเทียมพิษณุโลกจะกลับมาติดตามในรอบถัดไปค่ะ
แล้วก็มาถึงข่าวสุดสัปดาห์ของเรากันแล้วนะคะ ในวันที่ 26 และ 27 มกราคม 2559 ศูนย์วิจัยการผสมเทียมพิษณุโลก ร่วมกับหน่วยมาสเตอร์บูสวรรคโลก และหน่วยผสมเทียมทุ่งเสลี่ยม ดำเนินการปรับปรุงฐานข้อมูลแบบเรียลไทม์ ฟาร์มโคนมของเกษตรกรจำนวน 6 ฟาร์ม ในเขตพื้นที่อำเภอสวรรคโลก และอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย เพื่อให้ข้อมูลในระบบฐานข้อมูลโคนมถูกต้องและเป็นปัจจุบันค่ะ
เกิดเป็นไก่ต้องชน เกิดเป็นคนต้องสู้นะคะ
รู้ลึกรู้จริงทันเหตุการณ์งานด้านผสมเทียมและเทคโนโลยีชีวภาพต้องสถานีข่าวสพท.พิษณุโลก
แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการข่าวข้นคนผสมเทียมทุกวันเสาร์เวลาเดียวกันนี้
วันนี้เราสองคนและทีมงานขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ข่าวข้น ส่งเชียม
พอสิ้นระบาดเราก็องอาจกลับถิ่นของตนหมดทุกข์กังวลสนุกสนานเฮฮาชโยชโย